สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีแม่แม่
ที่วันนั้นขบวน อันงดงามและแฝงไปด้วยความ
FC ทุกท่านครับ
รู้ทาง
วันนี้นะครับถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับผม
วัฒนธรรม ของชาวกูย ของชาวช้าง
นะครับก็เป็นการ
ของชาวสุรินทร์
ขึ้นศาลประกรรม
ครับ เพื่อมาประกอบพิธี
นะครับของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับอีกหนึ่งแห่งนะครับของจังหวัดสุรินทร์
ศาลประกำ ประจำประชากูย
นะครับ อยู่ที่ตำบลเมืองลีงนะครับ
ขบวนงดงามมากไม่มีที่ไหนนะครับมีขบวนแห่โดยช้าง
เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ช้างตัวใหญ่
ที่
ช้างมงคล
มีความเป็นธรรมชาติ
และมีขบวนของเครื่องเส้นไหว้
มากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับผมแล้วเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ การ
แต่งตัวสวยงามพื้นบ้าน
ออกแบบนะฮะได้สวยงามมากๆนะครับผม
ด้วยสีสันความเป็น
โอ้สวยๆจริงๆครับอลังการมากครับ
ด้วยสีสันฝีมือหัตถกรรมของคนท้องถิ่น
ลมเย็นครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยแน่นอนครับบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่
อำเภอเมืองและตำบลเมืองลีอำเภอจอมทัพของจังหวัดสุรินทร์ของเรา
อยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนนะครับ มีแต่ป่าเลยฮะนี่ แล้วก็มี
ก็อยู่บริเวณพิธีการ
เนี่ยมีรถไฟเล็กนะฮะนี่
แห่งนี้นะครับ
รถไฟเล็ก เมื่อกี้ขับรถวนดูน่าจะเกือบกิโลครับ น่าจะเกือบกิโลนะครับเป็นวนนะฮะเป็นกลมนะเป็นวงกลมนะฮะน่าจะเกือบกิโลนะ
สวัสดีนะผู้มีเกียรตินะ เพชรจ้า น้องเพชรจ้าไอ้น้องเพชรจ้าสวัสดี
เลิก การขึ้นศาลประกำนะครับ 9:09 น.นะครับ
น้องเพชร
ตอนนี้หมอช้างก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วนะครับแต่งตัว
เพชรเป็น leader เป็นคนนำ ถ้าสมัยก่อนก็คือเป็นคทาเป็นคทากร
นะครับแบบ หมอช้างโบราณเลยนะครับ ก่อนที่จะเส้นศาลประกำ
น้องลิซ่า
หรือขึ้นศาลประกำนะครับ ก็จะแต่งตัวแต่งกายแบบนี้นะครับ
ไปทั่วโลกตอนนี้เป็นชื่อช้างน้องลิซ่า
วันนี้ มาครบ ทุกท่านเลยนะครับ หมอช้างนะครับ
ช้างตัวที่สี่
มีทั้งหมอใหม่วชิใหม่นะครับ แล้วก็หมอ นะหมอ
พายุมงคล
เก่า นะหมอ เสดียงนะครับ หมอเสดียงอาวุโสนะครับ ก็คือคุณตาบุญมานะ
โอ้ยอย่าล่อแล
เดี๋ยวพาไปดูคุณตาบุญมา
นี่รองนายกของชนะ เอ๊ะกระเป๋าเงินแสนมาฝากลุงไว้ก่อนก็ได้
นะคุณตาบุญมา
เอากระเป๋ามาก็ได้ มันรับไม่สวย พกมาแค่แสนเดียวเอง
จุงกะตาสวัสดีครับจุงกะ นี่ฮะหมอเสดียง
อ้าว
นะฮะรุ่นสุดท้ายนะครับสุดท้าย
เครื่องเส้นขบวนแห่
คุณตาบุญมานะฮะ
โดย
คุณตาเหินครับนี่คุณตาเหินนะ
อดีต เป็นสจปัจจุบันเป็นรองนายก
วันนี้มาขึ้นศาลประกรรมใหม่นะครับ ของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ของตำบลเมืองลีงนะครับผม
คุณสุรีจุไรวันสุทธิท่านรองนายก
นะครับก็จะเชื่อมโยงนะฮะการท่องเที่ยวนะครับ จาก
ด้วย
เมืองลีงนะครับ เข้าสู่
ท่านผู้อำนวยการ
ตำบลกระโพนะครับ คือหมู่บ้านช้างกันต่อไปนะครับเป็นบริเวณกว้างมากนะครับ ผมกว้างจริง ๆนะครับ นี่แค่ด้านหน้านะครับ ยังมีโซนด้านหลังอีกนะครับ
ทีมงานจากที่ต่างๆในเขตบ้านเรา
โซนด้านหลังก็ คือ
ท่าตูมจอมทัพ
บรรยายไม่ถูกแล้วก็บอกว่าสวยจริง ๆ ครับ ผม
ขบวนแห่น้อยจากพงเทพก็มี
ถ้าท่านที่ได้รับชม
นายกพงเทพก็มี
คลิปนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านลองมาชมกันนะครับ
นายกหนองบัวตำบลหนองบัวก็มามีขบวนแห่
อยู่ติดแม่น้ำชีเลยฮะอยู่ติดลำน้ำชีเลยครับ
นะครับถือดอกไม้ขบวนแห่
ทางเข้าสะดวกสบายครับเนี่ยทางเข้าคอนกรีตอย่างนี้เลยฮะ
เส้นไหว้ เมืองลี
สบายครับผมสะดวกสบายจริงๆครับ
ท่าตูมก็
แล้วก็
บ้านหนองส
แค่ยังไม่เสร็จนะครับ คือแค่ยังไม่เสร็จนะครับก็สวยขนาดนี้แล้วครับผม
บ้านเชียงสงมั่งนะครับ
อันนี้แค่ได้เมื่อกี้เห็นพิธีกรว่า 40% ครับ อันนี้แค่ได้ 40% นะครับ
ชมความสวยงาม
40% ขนาดนี้แล้ว แล้วถ้า 100% จะขนาดไหน
ท่านนายก
นี่ครับ ท่านเจ้าของนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกัน ถึงความสำเร็จของพี่น้องเราในวันนี้
ให้ภาพบรรยายกันแล้วกัน หมอช้างก็เริ่มแต่งตัวแล้ว ที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็เตรียมตัวแล้วให้ภาพบรรยายดีกว่านะครับผมไม่ ข้อมูลต่างๆยังไม่แน่นเลยฮะ
หนุ่มเสกขวัญเมือง
เดี๋ยว ได้อธิบายไปแล้วเดี๋ยวจะปิดข้อมูลนะฮะ
สองช้างตัวใหญ่
ให้ภาพบรรยายตอนนี้ขบวนแห่นะแห่ช้างนะ
มือพาย
ช้างก็จากโครงการของเรานี่เองนะครับผมแล้วก็
นะครับ
ช้างของเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับผม
สอง
มาร่วม
นะครับเดินเรียงสอง
ขึ้นศาลประกำใหม่การขึ้นศาลประกำนะฮะก็
ขอบคุณ
ถือว่าเป็น
ทีมงานกองยาว
สิ่ง
จากตำบลบุรี
ที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าในพื้นที่ที่มีช้างอยู่ด้วยนะครับ ก็ต้องมีศาลประกำ นะครับไว้ นะครับ ทาง โครงการนะครับ หรือทางพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ได้จัด ทำศาลประกำขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็
สวยงามมากครับสวยงามมาก
วันนี้นะครับก็ได้ถึงฤกษ์งามยามดีนะครับ ขึ้นศาลใหม่นะครับ ตอนนี้ตัวหนังประกำนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นนะ เดี๋ยวจะมีการแห่ นะพิธีกรรม นะครับ ในการขึ้นศาลประกำนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปกันนะครับ คือ สวยมากนะเนาะแชมป์สวยไหมแชมป์สวยพื้นที่เท่าไหร่100 ไร่ไหม100 ไร่เนาะเป็น100 ไร่นะครับ เป็น100 ไร่เลย
สวยงามมากครับ
ถ้าเสร็จก็น่าจะเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้
พลายหนุ่มเสก
ใช่อาจจะนี่เป็นที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวเป็นทั้งคาเฟ่เนาะ คือมันสวยนะ สวยตอนนี้ดอกไม้ดอกอะไร
แต่ก็บอกว่ายังไม่ 100% เพราะว่า
นี่แค่ 40% ครับ
ใช่นี่แค่
สวยนี่น้ำใสมากครับ น้ำเป็นสีฟ้าเลยครับ
ผมก็จะเดินไปฝั่งนู้นเพื่อไปใช้เสียงฝั่งนู้นนะครับเก็บไมค์ของ
ยืน ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยก็ได้ยืนเป็นกองกัน
ยืนตรงไอ้ตรงเกวียนด้วยก็ได้ครับตรงเกวียนด้วยก็ได้ตรงเกวียนด้วยก็ได้ครับ ใส่ตรงเกวียนด้วยครับ ตรงเกวียนด้วยตรงเกวียนด้วยบังเกวียนนั่นนะ
คุยเก้าอี้พังคุยเก้าอี้พัง เยอะมาเยอะมา
มูจะถ่ายรูปตามมูจะถ่ายรูปนู่น ถ่ายรูปนะ
โอเค หนึ่ง สอง โอเคครับ
รวมหมอช้างเลยครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพนะครับ ที่รวมหมอช้างนะ นี่ฮะ วันนี้เราถือว่ามีโอกาสดี มีโอกาสดีนะ โอกาสดีของช่องน้านายด้วยนะ ที่ได้ถ่ายรูปเป็นควาญช้างเป็นหมู่คณะเลย
เก็บนั่งตั้งตรงกลางเลย
หนึ่ง สอง สาม อีกรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ เรามากับรุ่นใหญ่วันนี้
ถ่ายพี่ด้วย โอเค ถ่ายรูปกัน นี่ก็เป็นตัวศาลนะครับผม นี่ฮะ หัวหมูเก้าหัวนะครับผม ไก่ต้ม ไก่บ้านต้มอีกเก้าตัวนะครับ
เก้าตัว เก้า หัวหมูเก้า
หมูเก้า เนี่ย ตอนนี้ขบวนแห่มาแล้วครับ ขบวนช้างน้อยมาแล้ว ยืด หมอช้างไปข้างหน้าเลย หมอช้างไปหน้าศาลเลยครับ ไปหน้าศาลเลย
ยิงรอบศาลฮะ เอามั่ง
หมอช้าง ไปเท่าประคองกันอยู่เลย มองประคองอยู่เลย กูเท่าก็ยิงเลย บ่ต้อง อันนี้ เดี๋ยว ซอยอยู่เลย ซอยเลย ซอยเลย อ่ะ กว้าง อ่ะ กว้างนะ โอ้ย ซอยยวงเลย โอ้ย ซอยยวงเลย โอ้ย ซอยยวงเลย
โต๊ะเลือกโต๊ะ
ครับผม
ตัดเยอะๆ งาเอ้ย เป็นช่วงละจะใช่เลย พูดจนมืด
ตัน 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 โอ้ยเลย ประคอง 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 โอ้ย ค่อยๆ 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 โอเค โอ้ย จะบังซะ บังตัว
เสียบเพิ่มเลย
เวียนมา
ขอเชิญเข้าแถวให้สวยงาม โอ้ นี่หมอ
ดวง ดวงใส่กูเรียกดวง
ประกาศ
นะ ประกาศ ไปได้ ไปได้สุดยอด
มันเอามาขนมเรื่องนะ ให้มัน
ไม่ ไม่
ลุงทิ้งอ่ะ ลุงทิ้ง ลุงทิ้ง
ช้างจะยืนอยู่ตรงนั้น รถตู้ด้านโน้นถอยหน่อยครับ เอาออก ช้างจะไปยืนตรงพื้นหลัง ช้างจะไปยืน รถตู้ด้านหลังสองคันนะครับ ถอยออกหน่อย เพราะช้างจะยืนตรงพื้นหลัง
รับมาเลย รับมาเลย รับมา
ยับตรงนี้มาก่อน แกจะลง
ช้างจะยืนตรงพื้นหลัง
เจ็บไม่ได้ เดี๋ยวเจ็บขึ้นไม่ได้แล้วครับ มาสิครับ บอก ฮะ บอก ครับ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เสียงไม่ถึง
ขอ
ใช้
ฮัลโหล ศาลกรรมนี้ขอความร่วมมือท่านสุภาพสตรีนะครับอยู่ในพื้นดินเพราะเป็นความเชื่อของชาวกูยในการตั้งศาลประกรรมนะครับ เรามีเวลาจับความสวยงามเก็บภาพอีกไม่เกิน3 นาทีจะได้เริ่มพิธีในเวลา 9:09 น.ตรงนะครับ ส่วนใครจะเก็บภาพเข้าแถวนี่ให้พิธีเสร็จก่อนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายผู้ชายเชิญด้านนี้เลยนะครับโอ้ท่านผู้รองผู้ว่าอวสันโอ้ท่านหัวหน้าใหญ่หัวหน้าติ๊กเชิญเชิญท่านผู้ตรวจอ๋อเป็นผู้ตรวจแล้วเหรอขออนุญาตโอ้ท่านตรวจอยู่นี่โอ้ขอเชิญครับผู้สุภาพสตรีทางนี้ครับแต่ไปได้แต่สุภาพบุรุษ เริ่มแล้วนะครับพิธีเราเริ่มแล้ว เชิญเลยครับท่านรองวสันต์ชิงชนะท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอบัวเชษฐ์ท่านผู้ตรวจราชการ ท่านโอ้มีแต่ผู้ว่าผู้ตรวจสจ นะครับเชิญเชิญเชิญเอาละครับได้ตามฤกษ์แล้ว เชิญหมอใหญ่เลยครับ ขณะนี้กำลังเดินแห่เป่า นะครับ
แช่ตู้เย็นไว้เอาแค่กินข้าวไอติมนะเบาหวานไม่มี
ตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีนะครับในการ
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 7 8 9 0 ธรณีอยู่พื้นให้มันซอยโอ้
ขึ้นศาลปะกำนะครับ ตอนนี้ เริ่มพิธีแล้วครับ
นี่
แต่หมอช้างนะครับก็จะกล่าวเป็นภาษาส่วยภาษากวยภาษาเขมรด้วยนะครับ
งาม ดี ที่ สวนท่องเที่ยว
ทั้งส่วยทั้งเขมรทั้ง
บ้านเมืองลิง
ลาวนะครับ
ที่สะพานบ้านเมืองลิง วันนี้เป็นโอกาสของพ่อแม่พี่น้อง ชาวช้างทุกท่านทุกคนหมอเฒ่าหมอหลวง ได้เชิญมาประกอบพิธีขึ้นศาลปะกำหลังใหม่ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญเทวดาฟ้าดินทุกองค์ทายะ โสจูชะโก พระทาสีสี ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีหัวหมูตัวใหญ่ไก่ตัวโตผลหมากมากมายขนมนมเนย นานาประการข้าวปลาอาหารนับไม่ถ้วนสมบูรณ์พูนผลรับรองทุกคน อิ่มหนำสำราญแล้วจึงเชิญแสงจู พุทธาภิเษกแสงเลขแสงยันเสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโกฏ มาสมโภชให้สวนคชาบุรินทร์แห่งนี้ เสกอ่อนกรอ่อนเจ้าจะอ่อนดิงกระเตาอ่อนจะแงดจะงามอ่อนมั่งมีสีสุขอย่าดิ่งตุกอย่าดิ่งยาก มีพนาเพื่อจะพระเพื่อจะแย่งตั้งแต่แรงสดตั้งแต่สิเดาตับลางตั้งแต่บึก ดิงต้มเพื่อจะแย่งดิงแทงเพื่อจะพระหอยจุละหอยจะโลมก็จะโจกก็จะลาบหาหาร สิทธิด้วยน้ำกรำสิทธิด้วยน้ำกระหมดเยินชูสด ให้สวนคชาบุรินทร์เสกอ้อยโกนอ้อยเจ้าพุกโรคเนียเมียแต่เจียรหออยากรออดเมียน สิทธิวาดให้หาจะไรไม่มีที่ได้ที่หมานจกการ สมสัว เสกจุโย พออาตวนเอ้ย
เมื่อนี้มีทั้งเหล่า โตหัวหมูตัวใหญ่ผลมากมากมายขนมนมเนยนานาประการของลูกของหลานบริวารทั้งหลาย นำมาถวายแก่ท่านแล้วเชิญเด้ อ อ้าว ทุกจานอาหารทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์พูนพัฒน์ จรัสเจริญของอยู่ของกิน โอ้ย หลายอย่างหลายอัน มาแล้วลองกันทุกท่านทุกดวง
เนาะ คุณไปไทยหนึ่งอันนี้ครับ เนาะ ทำไมไทยทักกัน
ว่ามาเฝ้า อาจารย์ก็แม่กลางกล้วย
แม่กับเรา
เวลาทำพุทธกลางกล้วยเลย
กักเลย วันนี้วิวทำเลว่า
แม่แล้ว แม่แล้ว
แม่แล้วบอก
แม่ลงมาเลย แม่แล้ว พวงมาลัยน้ำมันดอก น้ำมันดอกพวงมาลัย เฉพาะดอกไม้ได้ ทุกพวงมาลัย น้ำมันศาลปะกำ
กำมาเปิ้นใส่ดอกไม้
ดอกไม้ได้
มากล้วยกันหามาคือ
นี่
ครับผม
งาม
พวงมาลัยไม่ได้เลย
นะครับผม มากันหมดเลยนะ ตาเตยมาหมดเลย ที่ไหนครับพี่แชร์ ก็อยู่อำเภอจอมพระนะครับ ใกล้ๆ กันบ้าน
หมอช้าง หมอช้างก่อน
แล้วก็หน้าข้างด้วย
สวยงาม สวยงามครับ เสร็จพิธีแล้วครับผม มันๆ เฮงๆ รวยๆ รวยท่านผู้ชม รวยทั้งคนดูนะ รวยทั้งทุกท่านครับที่มาขึ้นศาลปะกำในวันนี้ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็จะได้รับปัจจัยนิดนึงครับสำหรับหมอช้าง ค่าน้ำจิตน้ำใจนะครับ ไม่ได้เรียกเอานะ ไม่ได้เรียกเอาเด้อนะครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ เฮงๆ มั่นๆ รวยๆ เด้อครับ พระครูปะกำปกปักรักษานะครับ